ยินดีที่พบกันนะครับ พบกันวันนี้วันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคม มาอัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีก คู่ คืนวันเสาร์ที่ผ่านมากันสักนิดหนึ่งนะครับคู่ใหญ่หัวค่ำ เรียกว่าพลิกล็อกเหนือความคาดหมายของแฟนๆ ฟุตบอลกัน พอสมควรนะครับ เพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อคืนนี้ แพ้ให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ผู้มาเยือน0-2นะครับเหลือเชื่อนะครับ <laughs> เป็นสกอร์ที่เหลือเชื่อนะครับ ซิตี้ซึ่งทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในนัดแรกนะบุกลังหมาป่ายิงไปถึง4ประตูนะครับ ใครๆก็คิดว่าซิตี้กลับมาแล้วนะครับเออร์ลิงฮาลันด์กลับมาท็อปฟอร์มอีกแล้วนะครับ แต่เมื่อคืนนี้ ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ ทีมที่ ไม่มีกัปตันซนเฮืองมิน นะ เหลือเชื่อนะครับบุก เอาชนะเรือใบสีฟ้าไปถึง2-0 เป็นสกอร์ที่เหลือเชื่อนะครับ ก็ นะสเปอร์เก็บ3คะแนนเต็มนะครับมี6แต้มจาก2นัดนะครับนัดแรก ชนะเบิร์นลีย์3-0นัดนี้มาชนะซิตี้2-0 clean sheet ยิงได้5ประตูขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงทันทีนะครับแซง เชลซีขึ้นไปเป็นจ่าฝูงนะครับแต่ก็ไม่นานนะครับคู่ดึก ปืนใหญ่อาร์เซนอล ของแท้นะครับ <laughs> หลังจากที่นัดแรกบุกไปอัดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาบ้านมา1-0เมื่อคืนนี้เปิดเอมิเรตส์สเตเดียม เอาชนะยูงทองลีดส์ยูไนเต็ดไปราบคาบนะครับ5-0 6แต้มเต็มนะครับ และผลต่างประตูได้เสียมี6ประตูสเปอร์มี6แต้มเช่นเดียวกันมี อยู่ผลบวกอยู่5ประตูเพราะฉะนั้น จ่าฝูงนะครับ ปืนใหญ่อาร์เซนอล6คะแนนบวก6รองจ่าฝูง ท็อตแนมฮอตสเปอร์6คะแนนเช่นเดียวกันบวก5เอา ถือว่า ปีนี้ ทีมจากลอนดอนนะครับทำผลงานได้ โอ้ เชลซีนะครับ คืนวันศุกร์อัด เวสต์แฮมไป 5-1 เมื่อคืนนี้สเปอร์อัดแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-0 และอาร์เซนอลเอาชนะ ลีดส์ยูไนเต็ดไป5-0 ปีนี้ดูทรงอาจจะเป็นปีของ ทีมจากลอนดอนซะละมั้งเนี่ย <laughs> ทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์คาบ้านไปกันครบ ทั้ง2ทีมเป็นที่เรียบร้อยนะครับในขณะที่ หงแดงลิเวอร์พูลนะครับพรุ่งนี้จะบุกไปเยือนสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ก็ส่วนคืนวันนี้นะครับคู่ที่น่าสนใจก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไปเยือนฟูแล่ม แม่นะหลังจากที่เสียท่าให้กับปืนใหญ่ขาบ้านไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ รูเบน อโมริมก็คงจะต้อง <laughs> เรียกศรัทธาแหละนะครับเพราะถ้าเกิดทะลึ่งเกิดแพ้ไป2นัดนี่ จมบ๊วยนี่ สาหัสแน่นอนนะครับเก้าอี้คลอนแคลนแน่นอนเพราะฉะนั้น การไปเยือนฟูแล่ม ต้อง3แต้มเท่านั้น เดี๋ยวคืนนี้เด็กผีก็คงใจจดใจจ่อเอาใจช่วยเต็มที่นะครับฟูแล่ม <laughs> ส่วนเกมมันเดย์ไนท์นะครับหงแดงลิเวอร์พูลจะไปเยือนเซนต์เจมส์พาร์คคู่นี้มีประเด็น โดยเฉพาะ ก่อนเกมนี่โอ้โห มี คอนเทนต์ ในกรณีของอเล็กซานเดอร์อิซัก มากมายนะครับและถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้จะออกหัวออกก้อยนะครับ แถม ลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยคือคู่ชิง ไม่ใช่คู่ชิงคาราบาวคัพเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ เป็นนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทำได้ดีกว่า คว้าแชมป์คาราบาวคัพไปครอง นั่นทำให้ เกม พรุ่งนี้นะครับ ตี 2เวลาประเทศไทยคืนวันจันทร์นะครับ ลิเวอร์พูลก็ น่าจะถือโอกาสนี้แหละนะครับอาร์เนอร์ชล็อตไปล้างตากับสาลิกาดงที่เซนต์เจมส์พาร์ค สำหรับลิเวอร์พูลนะครับ ถ้าต้องการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีก ในฤดูกาลนี้ ต้องชนะเท่านั้นนะครับไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดพรุ่งนี้ต้องชนะเท่านั้นเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะครับเป็นอย่างอื่นไม่ได้โอ้โหปีนี้ทีมจากลอนดอนเห็นแล้วนะครับ3ทีมนี่แต่งแชมป์แต่ง ก็เรียกว่า แหมนะ มันก็เร็วไปนะแต่ว่าดูฟอร์มแล้ว โอ้เชลซีเนี่ยการเสริมทัพ เตรียมทีมนี่สุดยอดแล้วก็ผลงานทั้ง ในฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนะครับอาร์เซนอลเองก็โอ้โหเสริมทัพกันแบบไม่เคยปรากฏมาก่อนนะครับและผลงานจัดจ้านจริงๆตอนนี้ไปยืนหนึ่งหัวตารางเป็นที่เรียบร้อยสเปอร์ก็ประมาทไม่ได้นะครับเป็นตัวสอดแทรกนะเป็นแชมป์ยุโรปแม้จะถ้วยเล็กนะครับแต่ก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่ มองข้ามไม่ได้ปีนี้ทีมจากลอนดอนน่ากลัวกว่าทีมจากแมนเชสเตอร์ ว่าอย่างนั้นแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลถ้าต้องการป้องกันแชมป์กับทีมจากลอนดอน ต้องชนะเท่านั้นพรุ่งนี้ ก่อนเกมพรุ่งนี้มาพบกันนะครับ เดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจมีความเคลื่อนไหว จัดตัวผู้เล่นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวมาอัปเดตกัน เป็นกำลังใจให้เด็กผี เป็นกำลังใจให้แฟนเรือใบสีฟ้านะครับ มีสุขทุกคนนะครับ ยินดีที่พบกันวันนี้ สวัสดีครับ